นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะนะโจทย์นะสามวงเล็บค่ะ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งลบสองนะคะ วงเล็บเปิดค่ะสองลบสาม เอ็กซ์ เท่ากับสองนะจ๊ะวงเล็บเปิดค่ะ x บวกหนึ่งลบห้าคูณกับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้น้องกระจายนะคะเหมือนกันใช้สมบัติการแจกแจงนั่นแหละค่ะแจกแจงนะเอาสามกระจายเข้าไปในพจน์แรกนะคะสามนะสามคูณสามคูณ สอง เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่เอ่ยก็ได้เป็น หก เอ็กซ์ นะบวกกับสามคูณหนึ่งได้สามค่ะลบกับนะคะลบนะอ่ะกระจายเข้ามาค่ะหก สองเท่าไหร่คะสิบสองอันนี้ลบเจอลบเป็นบวกถูกไหมหกคูณสามได้เป็น สิบแปด เอ็กซ์ นะคะเท่ากับขวานะสองคูณ x ได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกกับสองคูณหนึ่งได้สองลบห้าคูณสองเป็น สิบ เอ็กซ์ และลบเจอลบกลายเป็นบวกห้า สี่ ยี่สิบแบบนี้ค่ะอ่ะต่อไปเราจะคิดทางด้านซ้ายก่อนนะตรงนี้ก่อนนะคะเอาที่มีตัว x อะกระทำกันก่อน หก เอ็กซ์ บวก สิบแปด เอ็กซ์ ได้เป็น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะทันครูนะบวกสามลบสิบสองได้เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันถูกไหมตอบเครื่องหมายตามเลขมาตอบเป็นลบเก้าเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สอง เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ ติดลบแน่นอนค่ะเป็นลบ แปด เอ็กซ์ นั่นเองต่อไปบวกสองบวกกับยี่สิบค่ะเป็นบวกยี่สิบสองนะคะจากนั้นย้ายให้ x อยู่ฝั่งเดียวกันโดยที่ครูจะอันไหนเป็นบวกอ่ะครูจะให้อยู่ฝั่งนั้น x เป็นบวกฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งซ้ายแต่เนี้ยไม่เป็นลบถูกปะเออทางด้านขวามันเป็นลบครูจะย้ายให้มันไปอยู่ฝั่งโน้นค่ะดังนั้นครูจะเป็น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ เขียนของเดิมก่อนนะอันนี้ลบอยู่ย้ายไปทำไมบวกค่ะบวก แปด เอ็กซ์ แบบนี้นะลูกจากนั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง เขียนของเดิมก่อนค่ะนะของเดิมก่อนเลยจากนั้นลบเก้าอยู่ย้ายมาทำไมมาบวกเก้านะดังนั้น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ ได้เป็น สามสิบสอง เอ็กซ์ นะคะเท่ากับอ่ายี่สิบสองบวกเก้าได้เป็น สามสิบเอ็ด ค่ะ x เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวนะเหมือนอ่าเดี๋ยวนะตรงนี้แป๊บหนึ่งต้องเป็นอะไรเอ่ย ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ ได้เป็น สามสิบสอง เอ็กซ์ นะคะอ่าจากนั้น สามสิบสอง เนี่ยมันทำไมเอ่ยมันคูณอยู่ x ใช่ไหมคูณอยู่ก็ย้ายไปหารนั่นเองค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบ เอ็ด ส่วนด้วย สามสิบสอง ค่ะ และนี่คือคำตอบข้อแรกของเรานะจ๊ะ นั่นเอง นะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูต่อข้อที่สองนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นเศษส่วนนะจ๊ะ กรณีที่เป็นเศษส่วนนี้ โจทย์เขาให้มาว่า โจทย์เขาให้มาว่า อืม สองส่วนสามนะคะ โจทย์ให้มาว่า สองส่วนสาม คูณกับ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง บวก สอง เท่ากับ สามส่วนสี่ คูณ สองเอ็กซ์ บวก สาม ค่ะ นะคะ นะ จากตรงนี้ครูก็จะไม่ใช้วิธีการเอาเศษส่วนกระจายเข้าไป เรื่องของเรื่องมันเป็นเศษส่วนนะ นะ เออ มันก็ไม่อยากคิดเยอะนะ ครูก็เลยเห็นตรงนี้ไหม เอาตัวเนี้ย เอาตัวส่วนข้างล่างมาหาคอรนอหรือง่ายๆคือมาคูณกันก็ได้ อ่ะ สาม สี่ เท่าไหร่คะ สิบสอง ครูต้องการกำจัดตัวส่วนข้างล่างนะคะ ไม่ให้ข้างล่างมีส่วนน่ะ ครูก็เอา สิบสอง เนี่ย คูณทุกพจน์นี่เลยในสมการนะคะ คูณทุกพจน์แล้วจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ ลองดูนะ อันนี้คือเรียกว่าพจน์ที่หนึ่งนะ เห็นไหม มันจะเชื่อม เชื่อมต่อกันด้วยเครื่องหมายอยู่ ดูดีๆนะ นี่พจน์ที่หนึ่ง อ่ะ พจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง แล้วก็นี่ มีทั้งหมดสามพจน์ในสมการนี้ ถูกไหม อือฮึ อันเนี้ยมันจะมีวงเล็บคุมอยู่ ถูกปะล่ะ เออ กันนะ อ่ะ ลักษณะแบบนี้ อ่ะ เอาใหม่อีกรอบนะ อันนี้ตีว่าเป็นพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สอง แล้วก็พจน์ที่สาม เอาทุกพจน์เนี่ยคูณอะไรคะ คูณสิบสองตลอดไปเลยนะ อ่ะ จากนั้นครูก็จะเป็นสิบสอง สิบสอง นะคะ แป๊บนึงนะ ก็จะกลายเป็น สิบสอง คูณกับ อ่ะ คูณกับ นะคะ สิบสอง คูณกับมาของเดิม อ่ะ สองส่วนสาม วงเล็บ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่ง แบบนี้ อันนี้คือตัวแรก บวกกับ อ้าว สิบสอง เข้าไป คูณ สิบสอง คูณอะไรเอ่ย คูณตัวอันที่สองคือ สอง นั่นเอง เท่ากับ อ่า นะคะ ก็ สิบสอง คูณ อ่า คูณอะไร พจน์นี้ถูกไหม นะคะ ก็เขียนเลยให้เรียบร้อย สิบสอง คูณ สามส่วนสี่ วงเล็บ สองเอ็กซ์ บวก สาม แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ ตัดทอน สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง แบบนี้ จากนั้นให้น้องน้องนะคะ เอาตัวข้างหน้าเนี่ยนะคะ มาคูณกัน ตัวข้างหน้าเนี่ยมาคูณกันนะ ตัวที่เหลือจากการตัดทอน ดังนั้นสมการของเราก็จะเป็นนะ สี่ สอง เท่าไหร่คะ สี่ สอง แปด แปด คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง แบบนี้ พจน์ที่สองค่ะ ก็จะเป็น สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ เท่ากับ ทางด้านขวาค่ะ สาม คูณ สาม เป็น เก้า เก้า คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก สาม แบบนี้นะลูก จากนั้นทำไมเอ่ยให้น้องคูณกระจายเข้าไปนะคะ ทำเหมือนข้อแรกเลยนะ อ่ะ กระจายเข้าไปนะ เอา แปด เนี่ยกระจายเข้าไปนะคะ เอา แปด กระจายเนี่ยเข้าไป ก็จะได้เป็นนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ แปด หนึ่ง แปด บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด เอ็กซ์ บวกกับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จัดการทางด้านซ้ายเนี่ยให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ เอ๊ะ ลบแปด บวก ยี่สิบสี่ ได้อะไรเอ่ย ลบแปด บวก ยี่สิบสี่ ได้เป็นบวก เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันตอบตามเลขเครื่องหมายเล็กมาก บวก ไอ้ตอบเครื่องหมายตามเลขมาก บวก สิบหก เท่ากับ สิบแปด เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากนั้นทำไมเอ่ย ดู x ที่มันเป็นค่าบวกมากที่สุดอยู่ฝั่งนั้นเหมือนเดิมนะ อันเนี้ยมันน้อยกว่าลบ อ่า มันเป็นบวก สิบแปด บวก สิบแปด ให้ย้ายไปฝั่งนี้ไปลบค่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบแปด เอ็กซ์ แบบนี้ เท่ากับฝั่งนี้เขียนของเดิมก่อนเลย ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ลบกับอะไรคะ สิบหก บวกอยู่ย้ายไปลบนะ ก็เป็นลบ สิบหก แบบนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบแปด ได้เป็น หก เอ็กซ์ เท่ากับ สิบเอ็ด นะ ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบหก ได้ สิบเอ็ด นะ ดังนั้น x ของเราก็จะเป็น สิบเอ็ด ส่วน หก มันคูณอยู่ย้ายไปทำไม ย้ายไปหารค่ะ นะ เราก็จะได้คำตอบแล้วข้อนี้ได้เป็น x เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน หก นั่นเอง นะ อืม เราไปต่อนะคะ ข้อที่สามกันจ้ะ ข้อที่สามนะคะ โอเค จากตรงนี้เห็นไหม ไม่เป็นเศษส่วนอีกแล้วนะคะ ทำไงเอ่ย เราต้องกำจัดเศษส่วนไหม เราต้องกำจัดเศษส่วนกันก่อนนะคะ เอาอะไรเอ่ยมาคูณดีนะ เอาอะไรเอ่ยมาคูณดีนะ อ่ะ เอาอะไรเอ่ยมาคูณดี เราก็ทำไมเอ่ย ดูตัวส่วนข้างล่างนะคะ มีเลขอะไรบ้าง มีเลขหกกับเลขสี่ใช่ไหม ดูตรงนี้ หกกับสี่ใช่ไหม เออ จากนั้นทำไม เราก็คูณ เราก็คูณ หกสี่ อ่ะ หกสี่ เดี๋ยวครูดูโจทย์แป๊บหนึ่งว่าถูกไหม โอเค ถูกนะ เห็นปะ อันเนี้ย อันเนี้ยคือเรียกว่าหนึ่งพจน์ อ่ะ เดี๋ยวครูขีดพจน์ให้ อันนี้พจน์ที่หนึ่ง เห็นไหม มันแบบติดกันแล้วอะ อันเนี้ยคือพจน์ที่หนึ่ง นะ พจน์ที่สอง และพจน์ที่สาม เนี่ย มีทั้งหมดสามพจน์นะคะ จากนั้นให้หนูดูว่าไอ้หกสี่คอรนอเป็นเท่าไหร่นะ หรือว่าน้องจะเอาหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ก็ได้ แล้วก็คูณกันทุกพจน์ก็ได้นะ เออ ถ้าไม่อยากคิดเลขเยอะนะ ก็หาคอรนอ การหาคอรนอทำไงเอ่ย ก็เอาหกสี่แบบนี้ แม่ดีสองนะ สองสามหก สองอะไรได้สี่ สองสองสี่ แบบนี้ จากนั้นคอรนอคูณกันเป็นรูปตัว L นะคะ แบบนี้ ถูกไหม อ่ะ สองคูณสามเป็นหก หกสองสิบสอง ดังนั้นคอรนอเป็นสิบสอง ให้น้องเอาสิบสองเนี่ยคูณทุกพจน์ค่ะ ดังนั้นของเราก็จะได้เป็นห้า เอ่อ สิบสอง นะคะ สิบสองคูณทุกพจน์นะ สิบสองคูณกับอะไร เขียนโจทย์เดิมลงมาค่ะ ห้า วงเล็บสองลบสี่ x ยังไม่ต้องกระจายอะไรทั้งสิ้น กำจัดตัวส่วนก่อนนะคะ สิบสองค่ะ คูณกับ หนึ่ง ของโจทย์ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ วงเล็บ x บวกห้า ลบกับ นะ สิบสอง คูณกับตัวหลังค่ะ คูณกับสองนั่นเองค่ะ อ่ะ แบบนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราสามารถตัดถอนกันได้แล้วลูก หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง แบบนี้นะ สี่หนึ่งสี่ สี่สามสิบสอง แบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะได้อะไรเอ่ย นะคะ ฝั่งซ้าย เอาตัวหน้ามาคูณกัน สองห้าเท่าไหร่คะ สองห้าสิบค่ะ แบบนี้ นี่นี่สองคือตัวนี้นะ สองตัวนี้คูณกัน ถูกไหม สองห้าสิบ สิบวงเล็บลายเอ่ย สองลบ สี่ x อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตัวหน้าคือ สามคูณหนึ่งนะคะ ได้ สาม ค่ะ วงเล็บ x บวก ห้า ลบ สิบสอง สอง เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ แบบนี้จ้า จากนั้นทำไมต่อกระจายเข้าไปเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย กระจายเข้าไปเลย ทำเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็น สิบคูณสอง ได้เป็น ยี่สิบ ค่ะ ลบ สิบสี่ สี่สิบ x อย่าลืมเอา x มาด้วยนะ สามคูณ x ได้เป็น สาม x ค่ะ บวกกับ สาม ห้า สิบห้า ลบกับ ยี่สิบสี่ แบบนี้จ้ะ จากนั้นทำไมเอ่ย คิดด้านหลังก่อนละกัน อ่ะ ฝั่งซ้ายเขียนเหมือนเดิมก่อนนะ ต่อไปค่ะ อ่า สาม x ฝั่งนี้เป็น สาม x ขึ้นก่อน บวก สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่ลูก บวก สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันนะคะ แน่นอนค่ะ เครื่องหมายต้องเป็นลบเพราะ ยี่สิบสี่ มากกว่า ลบอะไร สิบห้า ยี่สิบสี่ ลบ สิบห้า ได้เป็น เก้า จากนั้นน้องๆดูก่อนนะคะว่า x ฝั่งไหนมาก แน่นอนนะฝั่งนี้เป็น สาม x ฝั่งนี้เป็นลบ สี่สิบ x นะ ครูจะลบ สี่สิบ เนี่ยย้ายไปฝั่งนู้น ก็จะกลายเป็นฝั่งนี้เขียนของเดิมเลย ยี่สิบ เท่ากับ สาม x ลบ เก้า บวก สี่สิบ x ค่อยๆไป เอามาต่อท้ายนะ เวลาเราจะย้ายข้างแนะนำให้ต่อท้ายสุดนะคะ นะ เราค่อยๆทำไป อ่ะ สาม x บวก สี่สิบ ได้เอ่ย สามสิบ เดี๋ยวนะ สาม สาม x บวก สี่สิบ ได้เป็น สี่สิบสาม x สี่เนาะ อ่า ลบ เก้า เหมือนเดิมค่ะ มันลบ เก้า อยู่ มันลบ เก้า อยู่ย้ายไปทำไม ไปบวกเนาะ ก็ได้เป็น ยี่สิบ บวก เก้า เท่ากับ สี่สิบสาม x นั่นเอง จากนั้นทำไงต่อนะ เอามาบวกกัน ยี่สิบ บวก เก้า ได้เป็น ยี่สิบเก้า เท่ากับ สี่สิบสาม x ค่ะ จากนั้น สี่สิบ มันทำไมอยู่ มันคูณอยู่ ย้ายไปทำไม หารเราก็จะได้ x แล้วแหละ เท่ากับ ยี่สิบเก้า ส่วนด้วย สี่สิบสาม แบบนี้ค่ะ หรือจะเขียนให้มันเรียบร้อยเป็น x เท่ากับ x ต้องอยู่ฝั่งซ้าย นี่ไง ได้คำตอบแล้ว ก็จะเป็น x เท่ากับ ยี่สิบเก้า ส่วนด้วย สี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ ในข้อที่ สาม ค่ะ ในข้อที่ สาม นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวข้อสี่ข้อห้า เดี๋ยวครูเป็นคลิปถัดไปนะจ๊ะ นะคะ อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะ นะคะ